ว้าววาเลนซิ่งนะฮะ วาเลนซิ่งโบนะฮะ โอ้ขับเองเลยฮะ ไปตามมามีไป โอ้โห วาเลนซิ่งนะฮะ ซิ่งเลยขี่อะไรนี่ขี่โดมอน ขี่โดมอน อยู่นู่น มาแล้วตามมาแล้ววาเลนตามมาแล้ว อู้วาเลนตามมาแล้วครับ ปิดมุมกล้องหน่อยวาเลนตาม รอหน่อยรอหน่อยคันนี้มันเต่า คันนี้มันเต่าเอาไปแล้วไปแล้วมาแล้วแซงแล้ว มาแล้ว
วาเลนสองวาเลนสอง
เฮ้ยแข่งกันนะแข่งกันนะ แข่งกันโอ้อะไรก็แข่งกัน
เสร็จแล้วค่อยไปใส่ใหม่
เออได้เดี๋ยวพาไปเล่นนะโอ้ ทางไหนดีทางไหนดี มาทางนี้ทางนี้ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วโอ้โห เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายนะโอ้ เลี้ยวซ้ายแล้ว โอ้ระวังกระดกกระดกนะ เอาลิหนูเอาทางนู้น ไปทางนู้น โอ้โหมาทันกันแล้ว มาทันกันแล้ว มาแล้วบืนๆเร็ว เหยียบแล้วเหยียบแล้วป้าเหยียบให้แล้ว โอ้ไปเลยซิ่งเลยซิ่งเลย โอ้ตามไม่ทันเลย หมดยัง ไปอีก ถ้าเหยียบแรงก็ไปแรงถ้ายกก็คือเบรก เย่ โอ้วาเลนซิ่งฮะ ทันแล้ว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 มาเลยเราจะทันแล้ว เราจะทันแล้ว ชนแล้วเราทันแล้ว ทันไหมทันเจ้ไหมเนาะ ไปหนึ่งรอบเลย
ชน
โอ้ชนไหมเราจะทันหรือเปล่า ฮัลโหลเจ้บ๊ายบายหน่อย โอ้
ชน
ชนไหม
ไหม
ชนหรือเปล่า
ย้อนไปเลย
ไปเอาไปคืนเขาเลย หมดทานแล้วทางนี้ทำไมหมดก่อนวะ <laughs> ทางนี้หมดก่อนว่ะเออทานหมดแล้ว ทานหมดแล้วทานหมดแล้ว <laughs> โอเค บุดบุดจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย